Hey you สวัสดีครับ ผม TheMrnon นะครับ TheMrnon RoyaleGround นั่นเองนะครับผม หลังจากที่หายไปเนิ่นนานนะครับผม ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะ มาเล่นเกมนั่นเองนะครับผมก็เล่นแหละ <laughs> ก็มีเวลาเล่นแหละเล่นแค่ Minecraft อะนะ งั้นตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Brawl Stars นะครับผม ใช่จริงๆผมเคยลงมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า รอบนี้ที่ผมจะมาอีกครั้งนั่นก็คือ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็แค่ เหมือนกูเริ่มใหม่นั่นแหละแล้วเราก็จะมา เล่นกันนะครับก่อนอื่นก็ดูก่อนอะไรเนี่ย ขอแค่มีคลิปลงนิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวผมจะขยันลงแล้วกันแต่ว่าช่วงนี้ก็จะไปโฟกัสที่การสอบ JLPT ของผมนะครับผมนั่นก็คือสอบญี่ปุ่นของผมนะครับก็อาจจะมีเวลาน้อยหน่อยนะครับผม ไม่ใช่อาจจะดิไม่มีเวลาเลยนะ <laughs> เอาล่ะเราเล่นด่านนี้ก่อนแล้วกัน มาแล้วนะทำไมเสียงเกมเงียบไปเอาละเราจะโดดตรงไหนกันดีตรงไหนก็ได้นะผมไม่กลัวนะผมก็ ช่างของมันก็โหลดตรงนี้เลยโดดตรงนี้เลย เป็นเซล แต่ก่อนหน้านี้ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่นะผมแต่ก็ กลายเป็นว่าผมเลิกอ่านไปเพราะว่า ไม่มีแมลงมาตอมกู เอาละลงมาแล้ว ได้กินได้ลาบไป มาดิ เฮ้ยอันนี้ผมตั้งค่าเป็นเล็งอัตโนมัติดีกว่าไม่เป็นไรผม เอาเล็งอัตโนมัติไว้ก่อนผมยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่เพราะว่าผมกลับมาเล่นนะผมไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วเนี่ย
Reloading. A second. Enemy hit. Taking fire. They want to throw hands? Reloading. A second.
ตายไป โอ้หนูมีแต่ปืนพกเองเหรอเนี่ย ปึ๊บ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 
Taking fire. They want to throw hands?
Reloading. A second.
นี่ไง
Reloading. A second.
ซ่ามาซ่าผมเหรอ นี่มันเป็นแบบสไนนี่หว่า แจ๋วเลย
Loadout airdrop incoming.
แจ๋วเลยสไน เดี๋ยวลองเล่นสไนเหมือนกันแต่ว่าผมไม่สามารถถือปืนสองกระบอกได้นะทำไมวะ เหมือน PUBG เลย
Taking hits. I need hit.
The safe zone is shifting.
ไม่ถนัดเลยระยะใกล้ๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ผม
Using bandage.
มันแข็งแกร่ง What is this? คืออย่างเนี้ย อ๋อมันเป็นที่โหนนี่หว่า ที่เป็นที่โหน ขอกระเป๋าพยาบาลหน่อย
Taking fire. They want to throw hands? Enemy hit.
เอาจริงไหมกว่าผมจะยิงได้นี้ คือ ผมแทบตายเลยนะ ผมก็ยังไม่เซียนเท่าไหร่แต่ผมชอบ sniper นะ
Using bandage.
มันก็ อือฮึ พอเข้าท่าดี sniper ไปไหนเนี่ย มา นี่มานี่ต้องไป
Listen to me.
นี่ต้องไปนี่
Let's go here. Reloading. A second.
เฮ้ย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  เปลี่ยนกระสุนโดยสิ้นเปลือง
Taking fire. They want to throw hands? Enemy hit. I'm all fired up.
Mega kill!
Using bandage.
นี่ไง นี่ไง
I'm fired up.
Unstoppable!
หักคอแบบเท่ๆนี่ไงเป็นไง อย่านะอย่านะเออ อย่ามาย้ำกับพี่นะ พี่เขาระเบิดเมื่อกี้ผมก็เสียวเสียว
The safe zone has been redefined.
Reloading. A second.
เร็ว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 
Enemy hit.
เขาก็นำมันอยู่ ไปแจมไปแจม
Taking hits. I need help. I'm fired up.
Wicked sick!
มีใครตรงนี้ไหมเอ่ย
The safe zone is shifting.
ไป safe zone ไปอีก safe zone ไปอีก พี่น้องเอ้ยวงมาแล้วนะเอ้ย ว่าจะสไลด์ยาว เอาเจ็บเฉย
Taking hits. I need help.
The safe zone has been redefined. Loadout airdrop incoming.
ไหนวะ อันนี้ไง
Enemy hit.
ยิงเข้าไปสิโถ่เอ้ยปล่อยทีสองทีไม่ออกลูกกระสุนด้านหรือเปล่าวะเนี่ย
Taking fire. They want to throw hands?
อ๋อไม่งั้นก็โดนยิง
I'm all fired up.
Wicked sick! Double kill.
Kill. Come at me
ตายแล้วปืนพกไปไหมล่ะ
Wicked sick!
Using bandage.
ปั๊มด่วนฮะ
The safe zone is shifting.
จริงๆผมต้องการร้านค้ามากเลยนะตอนนี้คือผมต้องการซื้อยานะแต่ผมมีผ้าพันแผลอยู่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Loadout called in.
ไม่สนไม่สนผมไม่น่าสนใจเลย เอาแรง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 เอา
Using bandage.
แรกๆสำหรับแบบบัญชีแบบ สำหรับ
Taking hits. I need help.
ไหนวะอ๋อข้างบนโถ่เอ้ยถ้ามีผมแล้วผมไม่ใช้ปืนนี้ตั้งแต่แรกนะ
Reloading. Second.
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าก็ว่าอยู่อะเฮ้ยพวกหล่อนไม่มีเสื้อผ้าใส่กันแล้วไงอ๋อลืมไปมันโหลดนี่หว่า <chuckles> อย่าเชื่อนะไปทางนู้นด่วนเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Weapon here. I'm under attack. Squad wiped out.
ขึ้นหอได้ใช่ไหมน่าคงแปลกอะ
Manifest yourself. Ice wall.
Taking fire.
นี่ หักคอทิ้งแม่ง
Weapon here. Enemy detected. Take hits. I need help.
นี่ไง หักคอทิ้งแม่งเลย
Using a bandage.
เท่ไหมล่ะจ๊ะ
Using a medic pack.
Loadout airdrop incoming.
Protection barrier up and running. Enemy close by.
อยากได้แบนเน็ตอะ
Taking hits. I need help.
The safe zone is shifting.
Enemy detected. Enemy spotted.
หักคอทิ้งเลยหุ่นยนต์หมั่นไส้
Close by.
Taking hits. Watch out.
ด้านนู้นด้านนู้นมีด้านนู้นมีด้านนู้นมี
Enemy close by.
ด้านนู้นมีเรื่องด้านนู้นมีเรื่อง
I'm wounded.
มีคนโดดร่มลงมา
Enemy detected.
Mega kill!
นี่ไงผู้หญิงกูก็หักคอได้ นี่เลย
Unstoppable!
Weapon here.
Unstoppable
Using bandage.
ไอ้เพื่อนเปิดไมค์ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ นี่เปิดทำซากอะไรวะ เติมกระสุน แล้วก็ยาฉุกเฉินมา
Graffiti showtime. Enemy hit.
นี่ไงนี่ไง ไม่มีเพื่อนอยู่ก็หักคอทิ้งแม่งเลยนี่ไงไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันไม่โหลดไม่ได้โหลดไว้
Wicked sick!
ไม่มีอะไรน่าสนใจ
The safe zone has been redefined.
นี่คืออะไร
Weapon here.
ตรงนี้เจอปืนนะครับผม ใครสนใจที่จะเล่นระยะไกลก็แล้วแต่นะผมไม่เล่นแล้ว ถึงแม้ เอ้ย มันมี2ปืนเปลี่ยนได้นี่ว่าเสร็จผมแล้ว แจ๋วเลย ทีนี้ นี่ไง เข้าหัวนัดเดียวร่วงฮะ
Fire. They want to throw hands? Using first aid kit. I'm down, but I'm not finished.
เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย โอ้มันหักคอกู
Get lost or get killed.
คือมาช่วยช้าว่ะ เฮ้ย กำลังพันยาอยู่ มาแล้วจ้า มาเอาปืนจ้า มาเอาปืนจ้า ติดตั้งเลย เอาเชียร์ไม่มีลูกกระสุนอีก
The safe zone is shifting.
ต้องการลูกกระสุน มีคนยิงกันอยู่บนนั้น
Enemy detected.
The safe zone has been redefined.
My power. Load out here.
เฮ้ยพวก ปืนใหม่ว่ะเจอปืนใหม่บอกกันด้วยนะพวก ปืนไม่มีหมุดว่ะ ให้เพื่อนพาโดดไปไหนวันนี้เพื่อน
Enemy detected. Reload.
ได้ก่อนได้เปรียบ กูหักคอเลย นี่เหรอได้ปืนก่อนเหรอ ปั๊ม
Using bandage.
ปั๊ม ปั๊มอัดอัดเข้าไป การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะฮะ <laughs> ครั้งนี้กูโคตรเสี่ยงเลยเย้ย กูไม่สนเว้ยหักคอมันทิ้งแล้ว การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะฮะซึ่งผมก็เสี่ยงมาแล้ว เจอเจอเจอ
Detect.
เอาดิเอาดิยืนวัดกันไหม
Enemy hit.
ยืนวัดกันไหม ไม่วัดเรา ยิงอัดเลยผมน่าจะหักคอมานะเมื่อกี้ มาปั๊ม ก่อน
Using first aid kit. Enemy detected. Taking fire. They want to throw hands?
ขอปั๊ม ก่อนได้ไหม พี่ยังไม่อยากเก็บคิวรัวๆนะเดี๋ยวพี่จะโดนเก็บคิวซะเองนะ อืม
Loadout airdrop incoming.
Weapon here.
Airdrop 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 ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเข้าไปซื้ออะไรสักอย่างอะ อะไรแบบอะไรไม่รู้
The safe zone is shifting.
ไหนตู้
Enemy detected. I got one.
Mega kill!
ไอ้แม่ย้อยเอ้ยกูซื้อของอยู่
Reloading. Second.
อาหารเอ้ยอันนี้ไม่มีตังค์นี่จน ยาจกนี่ว่าไม่มีตังค์ อันนี้ตังค์ไหมตังค์ไหมขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยยาจก
Taking fire. They want to throw hands? Enemy detected.
มีอะไรมันเท่เหรอ
Reloading. Second.
หักคอทิ้งเลยนี่ยังไง เท่ไหมนี้เท่กว่านะ
Unstoppable!
Using bandage. Enemy hit.
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
Enemy spotted! Using a enemy hit. I'm down, but I'm not finished.
Redefined.
เอาเพื่อน เพื่อน
Hold on, the fight is not over. Using bandage.
Reloading. A second. Take this. They want to throw hands?
โถ่เอ๊ยเปิดผิดจังหวะก็ งี้แหละ เพื่อนพาเปิดผมก็เปิดตามเพื่อน เออ ดูตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายนะครับผม เฮ้ยปิดช่องแหละ บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ใช่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับ